สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้เกษตรอินทรีย์ก้าวไกลก็ขอนำวิธีการรัดปลายท่อ พี อี แบบประหยัดมาแชร์ให้กันฟังนะครับ ขั้นต้นนะครับ หลังจากที่เราเดินท่อ พี อี เรียบร้อยแล้วครับ ปลายสายเราจะทำยังไงให้ประหยัดนะครับเออวิธีนี้เลย อุปกรณ์ไฮเทคของเราก็คือนี่แหละหนังยางไม่ต้องซื้อครับ แกะมาจากถุงแกงแล้วก็เก็บไว้ก็แล้วกันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ วิธีการก็คือพับปลายสายเลยนะครับ พับปลายสายให้ดีนะครับ จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์ไฮเทคของเรานะครับ ก็คือหนังยางเนี่ยนี่แหละครับ แกะมาจากถุงแกงนะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ใช้งานนะครับ รัดให้แน่นนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ น้ำไม่ไหลซึมผ่านแน่นอนนะครับ จากนั้นก็ทำการฝังนะครับ ฝังท่อ พี อี เรานะครับ กับพื้นเลยนะครับ ให้เหลือไว้นะครับ ให้เหลือไว้เฉพาะนะตรงช่องนี้นิดหน่อยนะครับ เอาไว้สำหรับต่อสายไมโครนะครับ ต่อเข้ากับสปริงเกอร์นะครับ จากนั้นก็ถมให้ละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ อายุใช้งานก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ปลอดภัยจากเครื่องตัดหญ้านะครับ หรือว่าจะใช้ cable tie ก็ได้นะครับ เส้นหนึ่งก็มีค่าใช้จ่ายหลายตังค์นะครับ หรือว่าจะใช้ข้อต่อที่เขาทำขายสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ราคาก็หลายบาทอยู่นะครับ วิธีการใช้ก็ดูตามรูปเลยนะครับ มีหลายขนาดนะครับ ตัวหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับ วิธีการใช้ประมาณนี้นะครับ ดูสวยงามแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าใครไปทำแบบอยากจะทำแบบประหยัดก็ทำแบบผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ คิดไว้ว่าถ้ารวยเมื่อไหร่จะไปเที่ยวไหนดีดีกว่า สมองไว้คิดตรงนี้ดีกว่านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ